และขอย้ำนะฮะที่พูดมาทั้งหมดทั้งปวงนี่คือให้ไปหมดเลยนะครับ ยกเว้นป้ายนะฮะป้ายสงวนนะฮะเยอะมากเลยครับมีคนสนใจมากเลยขายก็ขายขายก็ได้คันนี้นะครับเป็น
โอเค
Vellfire นะฮะ 2.5 ZG Edition นะครับปี 2019 นะเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 34,069 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับกับชุดแต่งเกือบล้านนะครับแต่งมาได้ยังไงฮะรถคันนี้ wrap สีมาครับสีดำเป็นสีขาวนะครับ แต่งมาแบบอลังการมากนะครับ รถซื้อมาจอดนะครับที่บ้านแบบมีรถเยอะมากเลยนะคือรถเศรษฐีนะครับอ่ะแต่งไฟมาใหม่นะฮะ ตัวนี้ลิ้นคาร์บอนแท้นะฮะ นี่ครับไฟ daytime นี่คือแต่งมาใหม่นะฮะนี่คู่หน้านะฮะซ้ายขวาและไฟลูกแก้วนะฮะนี่แต่งมาใหม่นะรอบคันเลยนะชุดเนี้ย150,000 บาทล้อเบรก BBS นะฮะล้อปั๊มเบรกนะครับชุดนี้นะครับร่วม2สายนะครับโช้ค Profender นะครับปรับ Tein นะครับ อลังการงานสร้างมาครับอ่ะเข้ามาดูด้านในนิดนึงเบาะปรับด้านในนี่คือพื้นทำมาใหม่
ด้านในนี่นะฮะ ทำเบาะหุ้ม
นะแบบหรูหราอลังการนะครับกับเครื่องเสียงอีกแสนกว่าบาทนะครับ scuff plate นี่ทำมาใหม่ ร่วม300,000นะด้านในนี่ครับโอ้โหตรงนี้กาบข้างนี้ก็แต่งมาใหม่ ไฟท้ายอ่ะมาดูด้านท้ายนิดนึง กล้อง360นะครับ นี่นะฮะไฟท้าย นี่ ไฟท้ายนี่ก็แต่งมาใหม่ โอ้โห อลังการมากเลยอ่ะมาดูฝั่งนี้นิดนึง เบาะด้านในเนี่ยปรับร้อนอุ่นร้อนได้นะครับเบาะปรับนวดได้นะคู่กลางนะครับ หรูหราอลังการมากเลยครับผมบอกเลยว่าใครได้ไปนี่คือให้หมดทุกอย่างนะฮะ เครื่องเสียง Entertainment ทุกอย่างนะครับไฟ Ambient Light นี่คืออัปเกรดเพิ่มความหรูหราเข้ามาอีกนะครับ สุดอลังการงานสร้างนะครับสำหรับคันนี้เอาไปเลยนะครับกับรถ สภาพอย่างนี้แต่งมาแบบออปชั่นแบบร้อนๆอย่างนี้กับราคาที่ผมจะขายนะครับ2,790,000 บาทนะครับและใครที่ชอบนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับใครที่ชอบโทรหาผมเลยนะ
และที่นี่คือโชว์รูมมายรถบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานี
0906956969 ให้ไวนะครับคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ และขอย้ำนะฮะที่พูดมาทั้งหมดทั้งปวงนี่คือให้ไปหมดเลยนะครับ ยกเว้นป้ายนะฮะป้ายสงวนนะฮะ โอเคนะครับบาย